บัวใหญ่มากเลยค่ะ ลงไปนอนได้เลยนะเนี่ย
1 2 3 4น่ากินจังเลยอ่ะเขาเรียกว่าเขาหยกเหรอคะอ๋อ นี่ไง
พระใหญ่ เห็นไหมคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปยัง ภูเก็ตเป็นจังหวัดในฝันที่อยากไปมานานแล้วค่ะ เคยไปมานานแล้วตั้งแต่สมัยสาวๆ นั่งรอแกร็บอยู่ค่ะ
มา3แล้วตอนนี้เหลืออีก2จ้า
ฮัลโหล
ทริปนี้เป็นทริปที่2ที่เราบินด้วย Air Asia Buffet นะคะ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ในการเช็คอิน
อย่างแข็งอ่ะ
ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว
กูก็ ยังไม่
อีก2คนมาถึงแล้วจ้า
เป็นภาษาไทย สแกนไปแล้วเอาเถอะมา
อันดับแรกสแกนนะคะ
ใส่อันนี้ DMK ตึ๊ก DMK นะจ๊ะไม่ใช่ BNK
DM
ตอนนี้ก็ยังเช็คอินกันไม่เสร็จจ้า
3029 FP 3029ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตค่ะ
ถึงแล้วจ้าสนามบินภูเก็ต ออกจาก airport มาก็เจอทะเลเลยค่ะ ในที่สุด ก็มาถึงรถเช่าของเราแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็มีเลี้ยวขวาแล้วก็เจอไฟแดง
ขั้นตอนเยอะเหมือนกันนะคะ ข้างหลังก็เป็นทะเลนะคะ
ให้พี่อรุณส่งให้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ไปเที่ยวกัน หมดสภาพอยู่ในรถ เพราะว่าหิวมาก ถึงร้านแล้วจ้า ซุปเปอร์ติ่มซำ โอ้น่ากินมากเลยค่ะ หิวอ่ะ นี่มีบักกุเต๋ด้วยนะคะ อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะเขาเรียกว่าเขาหยกเหรอคะอ๋อ เขาหยกเขาบอกว่าเป็น หมูสามชั้นเอามาทอดเอามาทอดเอามานึ่งใช่ไหมอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเมนู
ไปกินได้ที่ร้านลูกไก่ทอง
บักกุเต๋
มีหน้า
อ่ะแพนวันนี้ไปเที่ยวอะไรบ้าง
ก็วันนี้นะครับ
ทำไมต้องขึ้นเสียงสูงด้วยก็ทำไม
เรา
5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ
นะจริงเหรอ
3 14 15 16 17 18 19ค่ะ ยังไม่รวมหมู3ชั้น กับบักกุเต รวมเป็น21จานนะคะ
ชานม ชานม เติมนม
อันไหนคือชานม
ชากับนม
ยังเห็นเป็นชาเหมือนเดิม
อันนั้นชาอันนั้นนม
นี่คือวิธีการ ทำให้ชาร้อนกลายเป็นชานมนะคะ โอ้ my god
ก็น่าจะหมดนะ
โอ้ย
เหลือตีนไก่นะไม่ได้ที่เอา
เดี๋ยวน่ากลัวเลยอะตอนกินอะ อร่อยไหม มาเกาะทำไม มาขออะไรกิน หน้าดูข้างเหมือนเสือเลยป๊า ด้านหน้าเหมือนแมวด้านข้างเหมือนเสือ มาเกาะพี่ขีดเขาทำไม ฮะ รวยมาเกาะพี่ขีดเขาทำไม ไปแล้ว แล้วค่ะมาดูบัวคาเฟ่ ภูเก็ต ถึงแล้วค่ะ ว้าว บัวสวยมาก
ขอกินกาแฟก่อน
บัวใหญ่มากเลยค่ะ ลงไปนอนได้เลยนะเนี่ย มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศของมาดูบัว มายืนใกล้ๆตรงนี้นะคะ ไปถ่ายรูปแป๊บเดียวค่ะตอนนี้ นี่คือซากของ ขนมหวาน สวยมาก
อืม เธอไม่ได้สั่งน้ำใช่ไหมคะ
ว้าว สั่งค่ะนี่ไงคะชามะนาว
อ๋อแล้วใครไม่ให้สั่งน้ำอ่ะ
แล้วก็ต้นคุณนายตื่นสายมาด้วย
ก็ลดไอ้นี่ลงดิ
ลดได้ยังไงหน้ามันก็จะล้น
ตอนนี้เรามาถึงวัดฉลองแล้วนะคะ พามาแป๊บนึง อุ้ย ตกใจหมดเลยค่ะ นี่จุดประทัด นี่เรียกว่ามณฑปพ่อท่านสมเด็จเจ้า พระครูวิสุทธิวงศาจารย์ ญาณมุนี โอ้ my god นี่เป็น
ตรงนั้นเนี่ยคือต้องจุดให้หมดนะกล้อง
ประวัติวัดฉลอง หรือวัดชัยธารารามค่ะ
เราจะได้ยินเสียง
คุณก้องคะ ที่คุณก้องทำกันบ้านมาช่วยอธิบายความเป็นมาของวัดฉลองหน่อยค่ะ
ที่นี่เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ต
ระวังเตะดอกไม้
เกิด เมื่อสมัยสุโขทัยครับ สมัยตอนนั้นเนี่ยมีพ่อขุนราเมง
ค่ะ
เข้ามายึดอันนั้นมันอยุธยาหรือเปล่า
สวยมากๆค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปยัง จุดถ่ายรูปนะคะ ที่ตากล้องแนะนำบอกว่าไปอยู่ประตูคนละบาน ตากล้องอยู่ไกลๆนู่นค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะ อันนี้เป็น บรรยากาศชั้นหนึ่งนะคะ ถึงชั้น3แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ องค์พระธาตุสวยมากเลยค่ะ ภูเก็ตค่ะ โอ้นี่บรรดาผองเพื่อนที่หมดสภาพนะ จากอากาศที่ร้อนมาก วันนี้ถ่ายรูปสวยค่ะ แต่ว่า ได้ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า มาถึงวัดแล้วจ้า วัดพระใหญ่ เห็นไหมคะ
ปิดประตูด้วย
ดีนะที่ซื้อหมวกมา กันได้เยอะเชียว
หมวกไม่มีรู
นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปสักการะ องค์พระใหญ่นะคะ ไหนดูซิ หมวกอะไรช่วยป้องกันอะไรได้บ้างคะ
นี่ให้ดูใกล้ๆก่อน
เนี่ยค่ะ
ฝนตกมาก็ทะลุ
เนี่ยค่ะโอ้โห สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ที่มองเห็นไกลๆเนี่ยเป็นเรือนะคะ สีขาว ด้านหลังของอูจะเป็นองค์พระใหญ่นะคะ ภาพด้านหลังอูสวยมา
ค่ะ นี่ลมแรงมาก ด้านหลังเป็น เมฆฝนเห็นไหมคะทุกคน จะไปทานข้าวต่อค่ะ